สมาธิต่อ <coughs> สวดพอประมาณ เหนื่อยมากก็หายใจไม่ทัน30 นาทีพอดีพอดี ยืดตัวตรงดีๆ <coughs> ท่าสมาธินะขาขวาทับขาซ้าย ฝึกสติตามหลักสติปัฏฐาน4นะ กายานุปัสสนา รู้กายความเคลื่อนไหวของกาย เวทนานุปัสสนารู้ความรู้สึกนึกคิด ว่ามันเป็นยังไงเมื่อยก็รู้ว่ามันเมื่อยปวดก็รู้ว่ามันปวด กำหนดจิตให้รู้ถึงความรู้สึกเท่าทันเวทนา จิตตานุปัสสนา ตั้งจิตกำหนดพิจารณาจิต การมีสติ กับการดูรู้เท่าทันจิตหรือสภาวะจิตของเรา ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้จิตมันอยู่กับเราไหมหรือว่ามันกลับไปบ้านแล้ว กลับไปที่ทำงานแล้วตั้งแต่เช้าตัวอยู่นี่แต่จิตอยู่นู่น ดังนั้นบังคับจิตมันให้ได้ <coughs> รู้เท่าทันว่ามันกระโดดโลดเต้นไปไหน จิตเราก็เหมือนกับลิง สภาวะมัน <coughs> นิ่งยาก มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงแปรปรวนกวัดแกว่งอยู่ตลอดเวลา บังคับให้มันนิ่งมันก็ไม่ยอมนิ่ง ดิ้นรน เราต้องรู้เท่าทันมันแต่ถ้ามันดิ้น ถ้าดิ้นในทางที่ดีก็ดูไปนะ แต่ถ้าดิ้นในทางไม่ดีพยายามดึงมันกลับมาอย่างเช่นคิดจะฆ่าเขาคิดอาฆาตเขาคิดโกรธเขา อคติอิจฉาริษยาเขาดึงมันกลับมา อย่าคล้อยตามมัน ถ้าเราคล้อยตามมันก็แสดงว่า เราไม่รู้เท่าทันจิตของเราว่าเราคิดอะไร เมื่อจิตเรารู้เท่าทันมันมันก็บังคับกายไม่ให้ทำจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ อย่างเงี้ยเรานั่งอยู่เนี่ยมันปวดเข่าขวาอยากจะเอามือไปบีบไปนวด ถ้าเราปล่อยมือไปบีบไปนวดแสดงว่าเราไม่รู้เท่าทันจิต จิตมันสั่งให้นวดก็จะนวดนะ จิตมันไม่อดทนนะแสดงว่าเราข้ามขั้นเวทนานุปัสสนามา ก็คือไม่รู้เท่าทันอารมณ์ เวทนาเวทนาก็คือความเจ็บป่วยนะเจ็บปวด นั่งไปนานตะคริวกิน ก็เอามือไปลูบถูๆไถๆบีบๆคำๆให้เรา รู้เท่าทันมันแต่เราไม่ ระงับจิต สั่งจิตไม่ให้กายมันกระทำปล่อยไปตามอารมณ์เกาก็เกาหัวก็ยึกยึกยักยักอย่างนั้นนะ นะนี่เขาเรียกว่าข้ามขั้นมาถึงจิต ก่อนเราจะถึงจิตเราต้องรู้กายกันตอนนี้เรานั่งท่าไหน นั่งไปสักพักมันปวดมันเมื่อยตะคริวกินเจ็บ เราก็รู้เท่าทันมันได้สอง พอขั้นที่สามข่มจิตมันอย่าไปเกามันนะอย่าไปจับมันนะอย่าไปบีบมันนะ ดูซิว่ามันจะเจ็บถึงขั้นไหนมันปวดถึงขั้นไหนรู้เท่าทันมัน นะ และอันสุดท้ายเมื่อเรารู้เท่าทันกายที่มันเคลื่อนไหว รู้เท่าทันเวทนาที่มันบ่งบอกว่าเจ็บปวดหรือไม่เจ็บปวดรู้เท่าทันจิต ที่มันจะคิดว่า ได้หรือไม่ได้ทำหรือไม่ทำสั่งหรือไม่สั่ง เมื่อเรารู้เท่าทันเสร็จปุ๊บเราก็เข้าใจถึงธรรมแล้วแต่เนี่ย นะพอเข้าใจถึงธรรมเราก็จะรู้ว่า กายเวทนาจิตสามอย่างรวมกันเป็นรูป รูปก็คือรูป จิตก็คือจิตเห็นนะ มันเป็นสภาวะ เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมถ้าเราเข้าใจมันว่าถ้าเป็นรูปธรรมนี่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแตกสลายไปในที่สุดไม่จีรังยั่งยืน เกิดมาใหม่ๆก็ได้รับทุกข์ โตขึ้นมาก็เล่าเรียนหนังสือด้วยความลำบากก็ได้รับทุกข์ เรียนจบมาแล้วต้องมาแสวงหางานทำเพื่อเอาชีวิตรอดหาเงินเดือนได้น้อยก็เป็นทุกข์ได้มากก็ยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้นไปอีกกลัวเขาจะมาลักกลัวมาขโมยของเราไปบ้างนะ เกิดอาการ รู้เท่าทันมัน นะรู้ว่าสภาวะ ที่เป็นนามรูปเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ถ้ามันเป็นนามธรรม นะรูปธรรมเรารู้แล้วเหลือนามธรรมนามธรรมก็คือเข้าใจสภาวะที่มันเป็น ความอยากนะความหิวกระหายความโลภความอิจฉาความพยาบาทจองล้างจองผลานโกรธเคือง อคติทั้งหลายนั่นนะ ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราควรจะพิจารณา มีอยู่สองส่วนส่วนที่เป็นของโลกเขาเรียกว่าโลกธรรม นะมีอยู่8อย่างก็คือมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ8อย่างเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายดีก็สุขนะ ลาภนะได้ยศ สรรเสริญเนี่ยแต่ถ้าเป็นฝ่ายไม่ดีก็ทุกข์เสื่อมลาภเสื่อมยศแล้วก็นินทา เป็นสองส่วนนะ จากนั้นถ้าเราเข้าใจโลกธรรมเราก็จะรู้ว่า สภาวะ นามรูปนะ นามรูปซึ่งเราจับต้องไม่ได้ นะให้รู้ว่าถูกโลกธรรมครอบงำไม่สามารถสละมันได้ไม่สามารถปลงมันได้ไม่สามารถหยุดมันได้ เราก็ปล่อยจิตของเราไปตามกระแสโลก ปล่อยจิตปล่อยความรู้สึกปล่อยสภาวะร่างกายไม่พิจารณาตามสภาวะแห่งธรรมคือความเป็นจริง แสดงว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ไม่รู้ความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน อยู่ตลอดเวลาของโลกใบนี้ นะถ้าเราพิจารณาเห็นความเป็นจริงว่าวันหนึ่งเราได้ลาภสักวันหนึ่งเราก็ต้องเสื่อมลาภวันหนึ่งเราได้ยศสักวันหนึ่งก็ต้องถูกถอดยศ วันหนึ่งเราได้รับ ยกย่องสรรเสริญวันหนึ่ง เขาก็ต้องนินทาเราวันนี้เรามีความสุขวันหน้าอาจจะมีความทุกข์ก็ได้ นี่ถ้าเราเข้าใจสภาวะแบบนี้ เราจะเข้าใจ ธรรมานุปัสสนาก็คือมีสติพิจารณาเห็นไปตามสภาวะธรรม ที่เป็นจริงนะว่าโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนคิดแบบนี้คิดเป็นนามธรรม ส่วนรูปธรรมนั้นมันจะทำได้หรือไม่ได้ก็ช่างมันกายจะอยู่ถึง80 90 100หรือไม่ก็ไม่รู้มันแหละรูปธรรม ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเวทนาทนทานทนได้ นะได้ขนาดไหนมันก็อยู่ที่ แต่ละท่านแต่ละคนนะและก็อันสุดท้ายจิต นี่ตัวนี้สำคัญเมื่อบ่ายนี้ก็พูดค้างว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเราเนี่ยดิ้นรน นะกวัดแกว่งแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาต้องรู้เท่าทันมัน บางคนนั่งอยู่ตรงนี้แต่จิตคิด ออกนอกตัวนะ ไปสั่งการอนาคตข้างหน้าคือวันข้างหน้าไว้แล้วกูจะทำอะไรจิตสั่งไว้แล้ว พอพรุ่งนี้ก็เลิกจากอบรมก็ไปทำเห็นไหม เราไม่รู้เท่าทันจิต จิตเราก็เลย เป็นตัวการที่ทำให้กายเรานะจะต้องไปสัมผัสกับ สิ่งที่มันมากระทบ เขาเรียกว่า อายตนะ คืออายตนะในตัวเราตา หูจมูกลิ้นกายใจ มันไปกระทบรูปตาก็ไปกระทบรูป มีสวยมีงาม มีถูกใจไม่ถูกใจน่าประทับใจไม่น่าประทับใจ นะหูฟังเสียงก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะบ้างไม่เพราะบ้าง นะมันทำให้เกิดอารมณ์ทั้งนั้นเลยอารมณ์แห่งความเวทนาทั้งหลายนะ เสียงบางเสียงก็น่าสงสารเสียงบางเสียงก็น่าเวทนา เสียงบางเสียงก็ไพเราะจับหูนะ เนี่ย จมูกดมกลิ่น บางกลิ่นก็ชวนให้ดมบางกลิ่นก็ไม่อยากจะดมอยากจะปิดจมูกหนี ถ้าเรารู้เท่าทันมันแบบเนี้ย เราจะเข้าใจสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นจาก อายตนะทั้งหกในตัวเราไปจับไปต้อง แล้วก็ไปสัมผัสได้เนี่ยนะลิ้นก็ สัมผัสรสชาติเค็มหวานเปรี้ยวมันนะเรารู้หมด เห็นไหมกายสัมผัส นะเจอแดดก็ร้อนเจอน้ำแข็งก็หนาว เจอฝนตกก็เปียกเรารู้ตัวเลยนะแล้วอันสุดท้าย ธรรมะใจเราไปสบกับอารมณ์ที่เป็นความถูกต้องและไม่ถูกต้องที่พูดเมื่อเช้า ก็อยู่ที่ใจ นะโผฏฐัพพะคือสิ่งที่มากระทบใจเราดีไม่ดี นะดีก็อยู่ในใจไม่ดีก็ยังเก็บมาแค้นมาโกรธอยู่ในใจ สละไม่ลงปลงไม่ได้ ฉะนั้นเราควรเข้าใจตัวเราว่า เราควรเข้าใจรู้ตัวเรา มองตัวเรา เขาจึงบอกว่ามองตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ชัด นะว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะตัวเรา หรือจิตเราที่มันสั่งการอยากให้เป็นอยากให้ดำเนินไปแบบนั้นแบบนี้ ถามมันดูจริงๆมันต้องการอะไรถ้าเราเข้าใจตัวเนี้ยเราจะเข้าใจสภาวะธรรม ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โลกใบนี้จะรู้เลยว่ามันไม่ได้ใหญ่เล็กนิดเดียว มันอยู่ที่จิตใจเรา ที่ไปรับอารมณ์มาแล้วจะกรองดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่สมาธิที่เราฝึกปฏิบัติกันเนี่ย แต่ฝึกดีจิตก็นิ่งฝึกไม่ดีจิตก็กวัดแกว่ง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะที่มันรับรู้มาทางอายตนะทั้งหกตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส ใจถูกต้องโผฏฐัพพะ กายถูกต้องโผฏฐัพพะและใจรับรู้ธรรมารมณ์ที่ดีและไม่ดี เนี่ยฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ กายมันต้องการอะไรเวทนามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจิตมันนิ่งหรือมันไม่นิ่งอย่างไร ธรรมคือความถูกต้องความดีงามทั้งหลาย จะคงไว้หรือจะละนะอันไหนควรละอันไหนควรคงไว้ นี่ก็เรียกว่าจะได้รู้ว่าความถูกต้องเป็นยังไง สังคมนี้นะถ้าเราเข้าใจหลัก การเจริญสติกรรมฐาน หรือสติปัฏฐานสี่ทั้งสี่อย่างกายเวทนาจิตธรรมสี่อย่างนี้เราก็จะเข้าใจหมดทุกอย่าง นะเข้าใจถึงใจเรานะยึดมั่นด้วยอะไรถือมั่นด้วยอะไรยึดติดกับอะไร แล้วเมื่อไหร่จะปล่อยวางเขาบอกว่าใครปล่อยได้มันก็วางใครเมื่อวางมันก็ว่างเมื่อว่างมันก็หลุดเมื่อหลุดมันก็สิ้นสุดคือสงบ นะ นะฉะนั้นฝากทุกท่านไว้ว่าทำงานเราก็เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวตามสภาวะตามหน้าที่ที่เราได้รับ แต่ส่วนหนึ่งอย่าลืมทิ้งการบริหารจิต เพราะการทำงาน มันอยู่กับผู้คนหมู่มากถ้าเราไม่มีการบริหารจิตเลยเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆจิตเราจะเอ็นเอียงไป รับรู้อารมณ์เข้ามาเราก็จะไม่มี จิต ที่นิ่งพอที่จะตัดสินอารมณ์นั้นๆได้ ก็จะปล่อยไปตามอารมณ์ปล่อยสภาวะอย่าง สื่อทุกวันนี้เห็นไหมมีอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะต่อยจะตีจะฆ่ากัน นะไม่ใช้สติในการพิจารณาความถูกต้องเลย สติก็เกิดจากจิตที่สงบที่พวกท่านทำอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่มีสติจิตก็ไม่สงบนั่งก็เผลอหลับเอนเอียงหงายหน้าหงายหลังตีลังกามั่ง คว่ำไปข้างหน้ามั่งเนี่ยนะเรียกว่าขาดสติขาดสติก็คือไม่จิตไม่สงบ จิตไม่สงบก็ไม่เกิดปัญญา ปล่อยให้หลุดมือไปเสียเวลาเปล่านะ ฝากทุกท่านไว้ช่วงเวลาที่เรามีเล็กๆน้อยๆที่ทางองค์กรหน่วยงาน จัดให้พวกเราได้มาอบรมได้มาเจอพระ อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นแง่คิดทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่อาตมาพูดว่าอาจารย์องค์นั้นองค์นี้พูดว่ามันก็ทำให้เราฉุกคิดได้ว่า บางอย่างบนโลกใบนี้นะ สิ่งที่มีชีวิตบนโลกใบนี้ล้วนต้องการ หาความสุขเข้าสู่ตนทั้งนั้นอะไรที่มันเป็นทุกข์ ไม่มีใครต้องการ แต่หนทางที่จะนำไปสู่การ สิ้นสุดหรือจุดจบแห่งความทะเยอทะยาน ความอยากทั้งหลายทั้งปวงมันคืออะไร เราจะจับจุดไหนนะ หรือเราจะปล่อยมันไป ตามกระแสโลกอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเข้าใจสภาวะว่า นามรูปมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไร มั่นคงถาวรแม้แต่ร่างกายเรา ก็พยุงกันด้วยธาตุทั้งสี่วันใดวันหนึ่งก็ต้องสูญสลายกลับคืนไปสู่ธาตุดินน้ำลมไฟเหมือนเดิม นะอาคารหลังนี้ตอนนี้ให้แสงสว่างพอนานไปจะอยู่ได้กี่ปีมันก็ต้องผุพังไปตามกาล ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนถาวร นะไม่งั้นสุโขทัยก็คงจะตั้งสง่างามมาถึงทุกวันนี้ ไม่เหลือแต่ซากให้พวกเราได้ไปกราบไปศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาก็เหมือนกันลพบุรีก็เหมือนกันกรุงธนบุรีก็เหมือนกัน เห็นนะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราจะเข้าใจว่า นามรูปที่ปรากฏให้เห็นอยู่บนโลกนี้ หรือสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ที่ดิ้นรนไปตามกระแส ความเปลี่ยนแปลงของโลกนั้น แค่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนถ้าเราคิดได้แบบนี้แสดงว่าเราเข้าใจสภาวะธรรม คือความเป็นจริง นะส่วนนามรูปเราไม่รู้ เพราะเป็นของลึกอยู่ในจิตในใจอยู่ที่ใครจะขัดเกลา ได้ดีกว่ากัน การขัดเกลาก็คือการหาโอกาสฝึกอบรมแบบนี้แหละอย่างน้อยให้มันสงบบ้างนิ่งบ้างหยุดบ้าง ถ้าโลกทั้งใบ ผู้คนเป็นเหมือนที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยไม่มีความวุ่นวาย ต่างคนก็ต่างสงบต่างคนก็ระงับ สภาวะจิตที่มันมาสภาวะ รูปเสียงกลิ่นรสภายนอกที่มันมากระทบอายตนะภายในของเรา เราระงับเราหยุดมันได้ ฝืนมันได้เนี่ย อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์โกรธเกลียดอิจฉาริษยาอคติต่างๆก็จะไม่มี มันจะเป็นไปตามสภาวะของมันว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าทำได้แค่นี้ก็ถือว่า นะได้ฝึกบริหารจิต เล็กๆน้อยๆตามโอกาสที่เรามีนะเราไม่ได้ไปฝึกเพื่อแข่งขันเพื่อเอาเป็นเอาตายเอาชนะเพื่อให้บรรลุในวันนั้นทันทีทันใดเป็นไปไม่ได้ การที่เรามาทำสมาธิเนี่ยเป็นแค่ขณิกะสมาธินะสมาธิเพียงชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วคราว ยังไม่ได้เข้าสู่อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธินี่ต้อง นิ่งดับนิวรณ์ทั้งห้าได้ก่อน กามฉันท์ความรักลักใคร่ใคร่พยาบาท ความคิดร้ายอาฆาต นะถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอนอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน รำคาญ แล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเนี่ย ผ่านห้าอย่างนี้ได้จึงจะเข้าสู่อัปปนาสมาธิคือความนิ่ง แห่งจิต จากนั้นที่เราฝึกเป็นครั้งเป็นคราวนี่เพียงเพื่อระงับ ความโกรธความเครียดแค้นความอคติข่มจิตข่มใจในบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องที่ผ่านมาในแต่ละวันแต่ละวันที่เราลักมากองเป็นขยะอยู่ในสมองเรา ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะสลัดมันทิ้งไปเลยเก็บมาผสมปนเปกันไปหมดแล้ว หาทางออกไม่ได้บอกทางตนเองก็ไม่ถูก รู้ตัวเองก็ไม่ชัด เข้าใจตัวเองก็ไม่พอ เพราะว่าขาดสติปัญญาสติปัญญาก็เกิดจากจิตที่สงบจิตที่สงบทำให้เกิดสติสติก็เกิดปัญญาเนี่ยเราขาดข้อนี้ ฝากทุกท่านทุกคนไว้ว่าการทำจิตให้สงบบางครั้งบางคราว อย่างน้อยก็จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเล็กๆน้อยๆเพราะเพิ่มความนิ่งให้กับตนเองเนี่ยไม่ถึงขั้นที่จะต้องสำเร็จขั้นใดขั้นหนึ่งไม่ต้องไปหวังอย่างนั้น หวังแค่ว่ามันสงบ มันอยู่ในกรอบมันไม่วิ่งนอกกรอบเกินไป แต่ถ้ามันวิ่งมากเกินไปเราก็จับมันไม่อยู่ แต่ว่าจับมันไม่อยู่นี่มันก็พร้อมที่จะเกิดเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เข้ามาในชีวิต นะทั้งได้รับบาดเจ็บทั้งเสียชีวิตต่างๆนานา นะฝากทุกท่านเป็น แง่คิดนะในการพิจารณาว่าทำไมเราต้องนั่ง สำรวมจิตสำรวมใจพิจารณากาย รู้เท่าทันการเคลื่อนไหวของกาย <coughs> นะ รู้เท่าทันความรู้สึกเจ็บปวดเมื่อย รู้เท่าทันสภาวะจิต ที่มันดิ้นรนแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ รู้ถึงสภาวะธรรม โดยความเป็นจริงว่า นามรูปเป็นแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ส่วนนามธรรม <coughs> เป็นของที่จับต้องไม่ได้อยู่ภายใน อยู่ที่ใครจะ หยุดมันได้ระงับมันได้ข่มมันได้แค่นั้นเอง นะฝากทุกท่านได้พิจารณา ลืมตาแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร พนมมือมองจอแล้วก็ว่าพร้อมกัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ครูบาและอาจารย์ ทั้งเพื่อนบ้านญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำการงานทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด และขอกุศลผลบุญนั้นนี้ จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีแก่ตัวฉัน ให้พ้นทุกข์พ้นสุขโชคดีพลัน จงประสบสุขสันนิรันดร์กาล หากทำการสิ่งใดให้สำเร็จ ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสารให้ประสบโชคชัยไกลหมู่มาร ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทอญ สาธุ กราบปิดเบรกก่อน กราบพร้อมกัน